สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มา พบกับพลอยอีกแล้วนะคะ วันนี้ กินขนมจีนน้ำยาป่าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้เราก็ จะมีนำเสนอ <laughs> กินเส้นค่ะ กินเส้น นี่ อันนี้คือผักของเราเดี๋ยวมาจากในแช่เย็นแล้ว จะมีเดดิสนะ แล้วก็แตงกวาวันนี้มีผักไม่เยอะนะคะ วันนี้ผักน้อยเดียว อันนี้ พริกทอดของเราเพิ่งสั่งมาใหม่ๆเลยนี่ สามรส จะมีสุดดั้งเดิมกับมาละ แล้วก็ จะมีต้มยำนะ แต่นี่เราขอไม่ไม่เอ่ยชื่อร้านนะคะ นี่พริกทอด นี่ค่ะ สามรสเลย เราจะมาลองกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราเอ่ยชื่อร้านเขาจะไป นั้นเขาอีกเนาะ ขอไม่เอ่ยก็แล้วกันค่ะ เราก็ไม่รู้ว่าเจ้าของเขาอนุญาตหรือเปล่า <laughs> พริกทอดเนาะเขากำลังฮิตกันเยอะ ก็เลยสั่งมาลองชิมดู รอบที่แล้วก็ชิมไปแล้วเจ้าหนึ่ง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอีก เจ้าใหม่นะคะ วันนี้น้ำยาของเราเป็นน้ำยาป่าอย่างเดียว ไม่ใส่ตีนไก่ไม่ใส่อะไรไม่ใส่ลูกชิ้น อืมเอาละ เราจะกินคู่กับอะไรเนาะ เอา รสดั้งเดิมก่อน ลองรสดั้งเดิมก่อน นี่ค่ะ รสดั้งเดิมนี่แหละเหมาะสุด นี่เนาะ อืม อร่อย อร่อยมาก บอกเลยว่าอร่อย ลองซื้อมา กินดูนะคะ ก็เจ้าของเขาไม่ได้จ่ายตังค์หรอกค่ะ แต่ก็ <laughs> มันอร่อยจริงเราก็บอกต่อนะ อืม อร่อย อืม วันนี้รีบนะคะ เพราะก็ จะมาแบบ รีบๆแบบนี้ทุกวันแหละค่ะ เพราะว่า เรากำลัง ทำงาน ช่วงนี้ก็งานก็ดำเนินการต่อ แบบ เข้า เข้าล็อกได้ดีแล้วนะคะ แบบว่าเพราะว่ามัน ไม่ได้ติดโควิดโควิดอะไรแล้ว ทีนี้ งานเราก็เรื่อยๆเหมือนเดิมแล้วนะคะ ต่อไปก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลามาเจอทุกวันนะคะ วันนี้พลอยยังไม่ค่อยมีเวลาเลยค่ะ ต้องแย่งเวลามา งานค่อนข้างที่จะเยอะมาก กินกับขนมจีนอะไรแนะนำเป็นสูตรดั้งเดิม จะไม่ค่อยเผ็ด ถ้าเป็นกินกับพวกมะโรไอมะระแล้วก็ ต้มยำอย่างเงี้ยเพราะมันก็เผ็ดอยู่แล้วใช่ไหมอืมแล้วก็มากินด้วยกันสำหรับคนที่ชอบเผ็ดๆก็โอเคเลยนะคะ พลอยเป็นคนที่ว่าคน เป็นคนที่กินไม่เผ็ดมาก อืม
No more time.
อืม เผ็ดเผ็ด อร่อย กินเล่นๆก็ได้นะคะ พริกทอดเขา มันไม่เผ็ด นี่กินกับขนมจีนขนมจีนมันเผ็ดอยู่แล้ว น้ำยามันเผ็ดอยู่แล้ว อร่อย อืม กินข้าวกับถ่ายคลิปแต่ละวันต้องแข่งกับเวลา เวลาวันมีน้อยมาก โอ้เผ็ดแล้วพี่น้องนะ กินน้ำยาเป็นของชอบ ชอบมาก ลองกับ รส หม่าล่าดู ว่ามันสิ จะเผ็ดมากไหม คิดว่าน่าจะเผ็ดมากเพราะว่า รสหม่าล่ามันก็เผ็ดอยู่แล้ว โอ้ยไม่เจ้า เผ็ด อืม ก็จะอร่อยไปอีกแบบนึง ระดับแรกขอขอบคุณเพื่อนๆที่มาเข้ามาติดตามด้วยแบบว่า ความจริงใจนะคะ แบบว่าเป็นเพื่อนกันแล้วเป็นเพื่อนกันเลย <laughs> ขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจจริงๆค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะ เข้ามาทักมาทาย มา เป็นเพื่อนกันได้นะคะ ยังไงก็ชาว YouTube ทุกๆคนก็ ต้องการ ความจริงใจเนาะ ทุกๆคน เขาจริงใจมาเราจริงใจกลับ <laughs> ถ้าเราอยากเป็นผู้รับเราต้องเป็นผู้ให้ก่อน เรียบร้อยค่ะได้ น้ำยาเผ็ดๆมาทิ้งไป วันนี้ก็ ฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้บอยด้วยนะคะแล้วก็ติดตามรอติดตามคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ